เปลี่ยนทรงเดิม
ไอ้เหี้ยเวลาแต่งหน้าเหมือนตุ๊ดว่ะ เวลาแต่งหน้าเหมือนตุ๊ดว่ะ
เด็ดมีแจกต้นมะพร้าวนะ
หูหนวกไง หูหนวกไงไม่ได้ยินคนพูดเนี่ยเหรอ คือว่า มีขับรถมาเอง
อ่าเลี้ยวเลี้ยวมา เจ๊ตรงนี้เขาเรียกอบตเลยนะ อบตเข้าพลานแล้ว
ออกแล้วจะ
ไม่ต้องต้องยาวไม่ต้องไม่ต้องพกไปเปิดเปิด ไปโรงพยาบาลค่ะ โอเคค่ะ ต้องยกไปตัก
ร้อยหนึ่ง
เป็น
ใครเอา
นี่ขายตามมีใจแย่เด็ก มัดไปเลย ควักขามาข้างล่างนะ
ย้อนแสง
พร้อมนะครับมองกล้องครับ
สวย
คือแต่ว่าต้องใช้มงใช้ไม้แล้วว่าประทัดแค่นี้
ไปช่วยเขาถือไป เจนช่วยเขาถือ ไอ้ถือกล้วยถืออ้อยล่ะ กล้วยอ้อยหนูบอกแล้วว่าคนที่ทำเนี่ย หนูบอกให้ชื่อไปด้วยจ้ะ อ้าวเป็นอะไร เดี๋ยวต้องเดินเดินตาจัดกันมาทำคนให้สวยก่อน
ทีแรกว่าจะเอาอ้อยเห็นกล้วยดีกว่าไหม เอากล้วยดีกว่า
อ้อยหวานนะ
ไม่หวานนะ
ซื้อกล้วยซื้อส้มต้นเลย
กล้วยครับ เฮ้ยแล้วเขาก็มองอีกอ้วนเหมือนกันนะไม่ได้ถืออย่างนั้น
นั่นแหละส้มแล้ว อ้อยมาอยู่ทางหน้านี่ต้นนึงแล้ว
ไกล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  มามาแบกอ้อยเลยอาทิตย์หน้า
กินไม่ได้เหรอ ดึงทำไมเนี่ย ไม่สวยไม่สวยไม่สวย มีเถาวันเรา
วัน เอาไว้ถึงของวันพันเกี่ยว
เกี่ยว ทีแรกจะคว้าอ้อยแล้วแม่งยาวใหญ่ด้วย เอากล้วยดีกว่า
ใช่ไง
กล้วยจ๋ากล้วยอ่ะกล้วยกล้วยอ่ะ กล้วยกล้วยแบบนี้กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม
ถือพันเงินพันทองด้วย
หวานแท้โบราณโอ้ยเดินขบวนไกลมาก บ้านเจ้าสาว แจก เราไปเลยไปเลย
มันขึ้นน้อยนะ ต้นอ้อยต้นกล้วยอ่ะ ของเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คนของเราอ่ะ
ขาหมูได้
มามากับเรามามากับเราขึ้นมาที่นี่ ครับเนียนเลย
ครับก็ทยอย ครับก็ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับครับ แล้วก็ประตูต่างๆคือประตูแก้วนั่นก็หมายถึงประตูเดินหอนั่นเองนะครับแต่มีถึงสามประตูด้วยกันนะครับ การชักให้เจ้าบ่าวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั้นก็ จะได้ให้ ญาติฝ่ายเจ้าสาวนั้นไปเชิญเจ้าบ่าวเข้าบ้านเจ้าสาว ต่อจากนั้นก็ให้เจ้าสาวได้เชิญบิดามารดา ของเจ้าบ่าวเข้ามายังบ้านเจ้าสาวนะครับและหลังจากนั้นแล้วก็ให้ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั้นไปเคารพเจ้าที่เสียก่อนแล้วก็ขอไหว้บรรพบุรุษหลังจากนั้นก็ได้จัดพิธีมงคลสมรสกันนะครับได้อีกตามขั้นตอนนะครับ ไม่กี่นาทีแล้วนะครับ ครับผมก็ดูนาฬิกาผมท่านก็ดูนาฬิกาท่านนะครับถ้า ได้เวลาเป็นเรื่องงามยามดีแล้วก็ขอเชิญตามเวลานั้นเลยนะครับ
อ๋อ
คนอื่นไม่ต้องรับนะครับส่วนขันหมากเลวนั้นก็ช่วยกันรับได้นะครับ
ขนาดมีต้นมะพร้าวนะยังยิงลงดิน
ครับ คลึกครื้นนะครับคลึกครื้น เพื่อประกาศให้ ได้ทราบทั่วกันนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสิริมงคลเป็นวันมงคลสมรส ของคู่บ่าวสาวนะครับ <laughs> ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ครับขออนุญาตนะครับร้อยโทสุชาตินะครับขออนุญาตครับมาแทนผมตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับขบวนขันหมากนะครับช่วยผมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ครับช่วยผมตรงนี้นิดหนึ่งผมจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เขานิดหนึ่ง
ขอบคุณครับ ท่านที่เคารพครับขณะนี้นะครับการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับเป็นประเพณีแต่งงานที่เรานั้นสืบสานกันมาเป็นเวลาช้านาน
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยอ้อยนะฮะ หรือส้มนะครับหรือขนมที่สุดแล้วแต่นะฮะเราจะทำออกมานั้นนะฮะ วันนี้นะครับขบวนขันหมากของเจ้าหนุ่ม ซึ่งขณะนี้เวลาประมาณเก้านาฬิกา โดยประมาณนะครับเก้านาฬิกาเก้านาทีครับ เรื่องงามยามดีของเรานั้นบอกว่าตั้งแต่เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขบวนขันหมากจะเข้าบ้านได้นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับ ขันหมากใหญ่ขันหมากเป็นขันหมากเอกนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ของตอนนี้กำลังตรวจอยู่นะครับว่ามาถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีหรือไม่นะครับ นะฮะ อีกสักครู่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อขบวนขันหมากผ่านเรียบร้อยนะครับ
เอาละครับนะครับ
รับได้เลยป่ะ
รับขันหมากแล้วนะครับขณะนี้รับขันหมากแล้วนะครับ ผู้ที่ถือขันหมากมานะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหนึ่ง ที่ท่านถือมาเราจะคืนให้ท่านไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เตรียมรอไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่เดินทางมากับขบวนขันหมากนะครับ เมื่อส่งขันหมากเรียบร้อยก็เชิญนั่งโต๊ะ ด้านหน้าได้เลยนะครับเจ้าภาพได้จัดโต๊ะอาหารแบบไทยๆนะครับให้เรารับประทานกันช่วงเช้า ก่อนที่จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็นๆนะครับดินสูงนะน้ำเนี่ยนะ
น้ำที่นี่ดีก็จริงแต่กล้วยบ้านผมต้องใช้น้ำเยอะ
อ๋อเหรอครับ อ่า ก็ก็ตามอัธยาศัยนะครับตามอัธยาศัยครับ นะฮะ
น้ำไม่ดีครับน้ำไม่ค่อยดี กล้วยมาจาก
ตอนนี้กำลังไปรับเจ้าหนุ่มแล้วนะครับ เป็นประตูเงินประตูทองแล้วก็ประตูแก้วนะครับ เพราะฉะนั้น
อันนี้ประตูอะไรครับเนี่ย ประตู หน้า ราคาแพงไหม ราคาจะเบา
ราคาดีครับราคาดีนะช่วงนี้นะฮะ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก ไม่ทราบไม่ทราบนะครับ
ได้ได้รองเท้าแล้วโดนนะ
เอาครับ ประตูประตู
ตอนแรกว่าจะเอาสี่ขอหกแล้วทีนี้
ประตูไม่เยอะนะครับ แต่แต่ช่วงที่กั้นประตูยาวไปหน่อยนะฮะ
ไปนั่งกิน
อ่าถูกต้องครับถูกต้องนะฮะถูกต้องอ่ามาก็ต้องซื้อนะครับมาก็ต้องซื้อ เป็นสิ่งดีๆนะครับเป็นสิริมงคลแก่พวกพวกเราทุกคนนะครับ ถือว่า
โอ้นี่เป็นใหญ่เลยนะเนี่ย
เอาแมว
น้ำน้อยครับ ขอเข้าไปหน่อยนะครับ
น้ำไม่ดีครับน้ำพูดเลี่ยมๆครับ น้ำไม่ดีถ้าน้ำดี
เราก็ไล่เข้าไปเรื่อยนะครับ เจ้าเจ้าหนุ่มดูด้วยครับ ใช้สายตามองไปยาวๆนะฮะ โน่นนะครับ ประตูเต็มเลยนะครับกว่าจะถึงประตูแก้วนะฮะ โอ้โห เพื่อนกันนะครับเพื่อนกัน
คนทับสแกนี่รวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ขอน้ำ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้มีความสุข
ยังยังยังครับ ได้หรือยัง เอาเท่าไหร่ครับเอากี่ ครับ สองซองครับ วันนี้หล่อนะเนี่ยจริงเปล่า กุญแจไม่ไม่มีเหรอครับ
แกอยู่ไหน
ลูกกุญแจเท่าไหร่
อ้าวไม่เปิดประตูเรากลับมือกันดีกว่า อันนี้ อันนี้มันปิดไม่ได้ประตูนี้
ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมัวจะไปทำกับข้าว
บ้านเหรอบ้าน
เจอประตูใหญ่เลย
แล้วเจ้าสาวอยู่ที่บอกว่าอยู่ห้องนี้บอกว่า เจ้าสาวอยู่ห้องนี้เปล่า ห้องนี้เนี่ยเราจะไปเถียงเข้าประตูทำไมล่ะ
กุญแจก็ซื้อมาแล้วประตูก็เปิดไปแล้วทีนี้ไม่มีเจ้าสาว
มีอยากรู้ว่าอยากลองดูว่าแก อยากดูว่า ดูว่าล่ะ
เอาดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เอามีค่าดูด้วย
เดินเดินแรปมาก่อนแล้วจะให้ดูไอ้จะให้
มีมีแอบดูให้แล้ว แอบด้วยแล้ว
หน่อย
โอ้ยไม่อยู่ตรงห้องนี้แหละ
มาแล้วนะครับเข้ามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้ตั้งใจไหว้พระ บูชาพระรับศีลกันต่อนะครับก็ในช่วงนี้ก็ขอเชิญทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เชิญนะครับเพื่อได้จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ การนั่งก็ ซ้ายชายขวานะครับ ครับก็ ในช่วงนี้ก็เจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับ จุดพร้อมๆกันเลยนะ
จับมือก่อนนะ
จับมือ
จับมือ อยู่มาทางนี้นะ
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวครับให้เจ้าสาวเข้าในเจ้าบ่าวเอียงตัวได้เห็นหน้าแล้ว
เขียนก่อน
ขึ้นมานี่
จับ